มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งการทำนายตัวเลขที่คนรอคอย คือเลขเด็ดจากการทดลองออกสลากรัฐบาล ซึ่งเข้าบ่อย เข้าตรง เหมือนกับออกรางวัลจริงๆ เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกันถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ รีบทำการหาซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือตามแผงสลากรัฐบาลได้เลย ก่อนที่เลขจะเกลี้ยงแผง และสำหรับการทดลองออกสลากรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ออก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สามสิบแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ็ดหก
หมุนทั้งหมดสองครั้ง
ห้าเก้าสองเจ็ดหก
เลขที่ออก
สองห้าเก้า
หนึ่งหกสี่ และหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สามสิบเก้า
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัว
หนึ่งเก้าสองสองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองสองเก้า
หมุนทั้งหมดสองครั้ง เลขที่ออก หนึ่งหกสี่ และหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
หมุนทั้งหมดสองครั้ง เลขที่ออก เก้าห้าหนึ่ง และห้าสองเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบเอ็ด
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนทั้งหมดสองครั้ง
ห้าแปด ศูนย์ห้า
เลขที่ออก เก้าห้าหนึ่ง และห้าสองเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบสอง แปดสามสองหกแปดเจ็ดแปดสามสองหกแปดเจ็ด
ต่อไป จะเป็นการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบสอง
ในงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด
แปดสี่สองสามหนึ่ง
เลขที่ออก
สี่สองสามหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบสี่
แปดห้า แปดห้า ฟังอีกครั้งค่ะ
สี่
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ห้า สามสี่
ในงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายน
ห้า
สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ออก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
แปดห้า
ศูนย์เจ็ดสองสามแปดแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หกหก สี่เก้า
ต่อไปทางคณะกรรมการจะออกรางวัลที่หนึ่ง
สอง เก้า
เงินรางวัล รางวัลละหกล้านบาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ออกรางวัลที่ เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์แปด
รางวัลที่หนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้า
ในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด
สองสี่ศูนย์ศูนย์แปด
เลขที่ออก
สองสี่ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดสี่ สี่เก้าหนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่สิบเก้า
สี่เจ็ดสี่ สี่เก้าหนึ่ง
สี่สอง
ฟังอีกครั้งค่ะ
เก้าหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
สองเก้า
ในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ออก
รางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบ
สี่เจ็ดสี่ สี่เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์เก้าสองหก
สี่เจ็ดสี่ สี่เก้าหนึ่ง
จะเปลี่ยนพนักงานหมายเลขหนึ่ง
ทีนี้เรามาสรุปสำหรับเลขเด็ดเลขจากการทดลองออกสลากรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออกคือ หนึ่งหกสี่ และ หนึ่งศูนย์หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออกคือ เก้าห้าหนึ่ง และ ห้าสองเจ็ด ในส่วนของรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ แปดห้า และรางวัลที่หนึ่งคือ สี่เจ็ดสี่ สี่เก้าหนึ่ง สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ